การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วาระปี 2557 ถึง 2559 ภายใต้การดำเนินงานของนายสุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ในวาระที่ผมดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผมเองมีวิสัยทัศน์คือ สร้างความเชื่อมั่นและพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ให้เกิดความเข้มแข็ง และสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล โดยพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมของไทยให้ยั่งยืนครับ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดำเนินการภายใต้แผนยุทธศาสตร์ เพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม ประกอบด้วย การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1 สร้างความเป็นเอกภาพของสมาชิกสอท. 1. ร่วมกันจัดทำกรอบแนวความคิดและกลยุทธ์ตามกรอบยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ยุทธศาสตร์ของสอท.วาระปี 2557 ถึง 2559 2. ความร่วมมือของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดทั้งในระดับภาคและระดับจังหวัด โดยการกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อสร้างความเข้มแข็งและจัดทำคู่มือการบริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ตลอดจนการจัดตั้งพื้นที่เศรษฐกิจนวัตกรรมอาหารภาคเหนือ การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 2 ยกระดับอุตสาหกรรมและ SME ไทย เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน หรือ AEC Regional Industrial Hub 1. สอท.ได้ผลักดันให้ SME เป็นวาระแห่งชาติ โดยเสนอต่อภาครัฐในการกำหนดมาตรการส่งเสริม SME ระยะเร่งด่วน และได้ร่วมกับสถาบันการเงินของภาครัฐและเอกชน อาทิ SME Bank และ SCB ในการสนับสนุนให้ SME สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น และสร้างช่องทางการตลาด อาทิ สินเชื่อ 9 เมนู SMI Fast Track และการจัดงาน SCB FTI Factory Outlet นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับ DITP ในการพัฒนาผู้ประกอบการไปสู่ตลาดต่างประเทศ ภายใต้โครงการ SME Proactive 2. การพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศ สอท.ผลักดันการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม โดยเฉพาะกฎหมายที่มีความสำคัญสูงและเร่งด่วนแล้ว 28 ฉบับ รวมไปถึงการเสนอแก้ไขปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆ ดำเนินการจัดโครงการนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ หรือ Young FTI เพื่อส่งเสริมบทบาทนักอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ โดยมีการต่อยอดโครงการไปสู่ระดับจังหวัดด้วย รวมทั้งการเสนอแนะแนวนโยบายด้านแรงงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทย 3. พัฒนาการค้าชายแดนและโลจิสติกส์ ผ่านการผลักดันให้เกิดการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน โดยเสนอปรับปรุงและขยายเวลาเปิดปิดด่านการค้าชายแดนที่สำคัญในระยะแรกจำนวน 5 พื้นที่ 4. การสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มอุตสาหกรรม ด้วยการจัดตั้ง 10 คลัสเตอร์อุตสาหกรรม เพื่อสร้างความร่วมมือในแต่ละอุตสาหกรรม และระหว่างแต่ละคลัสเตอร์ด้วยกันเอง โดยอยู่ระหว่างการจัดตั้งอีก 2 คลัสเตอร์ 5. การร่วมมือกับต่างประเทศในระดับทวิภาคี และพหุภาคี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ เจรจาธุรกิจ สร้างเครือข่ายเพื่อขยายโอกาสและช่องทางทางการค้าอย่างกว้างขวาง 6. สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือกรอ รวมไปถึงความร่วมมือกับกระทรวงด้านเศรษฐกิจในการขับเคลื่อนการขยายตัวของอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนความร่วมมือกับองค์กรภาคเอกชนต่างๆ โดยสอท.เข้าร่วมเป็นกรรมการอนุกรรมการ และคณะทำงานต่างๆ กว่า 400 คณะ 7. การพัฒนาทางด้านไอทีและ GS1 เพื่อสมาชิกสอท.โดยพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อรองรับการเข้าสู่ยุค digital economy โดยการเพิ่มช่องทางต่างๆ ในการสื่อสารกับสมาชิกและบุคคลทั่วไป เพื่อความรวดเร็วในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 3 เป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลที่ดี หรือ Good Governance 1. สอท.ได้เข้าร่วมการต่อต้านคอร์รัปชัน โดยจัดตั้งคณะทำงานต่อต้านคอร์รัปชัน ทำงานร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม คณะกรรมการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย และหน่วยงานอื่น ๆ รวมทั้งเป็นหนึ่งในองค์กรหลักแสดงเจตนารมณ์และจุดยืนในการต่อต้านคอร์รัปชัน 2. กิจกรรมเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม หรือ CSR สอท.ได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินกิจกรรม CSR ไม่ว่าจะเป็น โครงการห้องสมุดสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย การมอบเงินรายได้จากการออกสลากกาชาดประจำปี 2557 ให้สภากาชาดไทย การตั้งโครงการชุมชนปลอดขยะรอบโรงไฟฟ้า การจัดทำแผนแม่บท Eco Town ใน 5 พื้นที่ รวมทั้งจัดทำฐานข้อมูลสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการ Green Card บัตรเดียวเขียวทั่วไทย ตลอดจนจัดตั้งศูนย์เผยแพร่การอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 4 พัฒนาบุคลากรและปรับโครงสร้างสภาอุตสาหกรรมให้เข้มแข็ง 1. สอท.อยู่ระหว่างดำเนินการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2530 2. การพัฒนาบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม โดยร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆ อาทิ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ รวมทั้งพัฒนาและทดสอบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรม เป้าหมายจำนวนกว่า 3,000 คน ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม ในการสำรวจค่าจ้างและสวัสดิการ รวมไปถึงการส่งเสริมให้นักศึกษาเข้าฝึกงานในสถานประกอบการกว่า 40 บริษัท เป็นต้น การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 5 สนับสนุนงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมภาคอุตสาหกรรม โดยมุ่งให้ความสำคัญกับงานวิจัยพัฒนานวัตกรรม และดึงงานวิจัยที่มีอยู่มาต่อยอดเชิงพาณิชย์ อาทิ Talent Mobility โครงการจากหิ้งสู่ห้าง พัฒนานวัตกรรมใหม่ ภายใต้โครงการคูปองนวัตกรรม เพื่อพัฒนาขีดความสามารถ SME ไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ระยะที่ 2 ในปี 2557 ถึง 2559 ตลอดจนร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และกรมพัฒนาและอนุรักษ์พลังงาน จัดทำโครงการนำร่องผลิตไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยี Gasification และ Multi Feedstock ในประเทศไทย และให้ขยายผลลงสู่ชุมชนได้ สรุปการบริการสมาชิกในรอบปีของสอท.ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานออกบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจเอเปก รวมไปถึงการให้บริการในการออกเอกสารใบรับรองต่างๆ กว่า 30,000 ฉบับ เพื่อประโยชน์ต่อสมาชิกและผู้ประกอบการทั่วไปมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งใบรับรองแหล่งกำเนิดสินค้าหรือ CO รับรองฐานะการเงิน พิจารณาสูตรการผลิต BOI พร้อมทั้งจัดอบรม สัมมนาเยี่ยมชมดูงาน ให้แก่สมาชิกตลอดปีจำนวนกว่า 40 หลักสูตร ไม่น้อยกว่า 12,000 ราย รวมทั้งจัดทำวารสารเชิงวิชาการต่างๆ วารสารอิเล็กทรอนิกส์ และรายการวิทยุของสภาอุตสาหกรรม เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้แก่สมาชิก และบุคคลทั่วไปอย่างทั่วถึง ตลอดจนจัดกิจกรรมเพื่อกระชับสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกทั่วประเทศ เพิ่มจำนวนและพัฒนาการให้บริการสมาชิก ด้านการเพิ่มจำนวนและพัฒนาการให้บริการสมาชิก มีเป้าหมายในปี 2558 คือ การเพิ่มยอดสมาชิกให้ได้ถึง 10,000 ราย โดยเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆ เพื่อขยายฐานสมาชิก